กลีบ บ้าน
ส่งมือคืน
เฉียงขึ้น 15 องศาแล้วก็บ้าน แบบมั่นใจเลยบ้าน แบบตาสวนเลยนะ โอ้ดอกไม้ แย้มกลีบ บ้าน อยู่ในใจฉัน ชุ่มหอมชื่นนิรันดร์ มิเคยแปรเปลี่ยน จากใจเราสอง ปรบมือ4 ครั้ง 1 2 3 4แล้วมาทำอีกครั้งโอ้ดอกไม้ แย้มกลีบ บ้าน อยู่ในใจฉัน ชุ่มหอมชื่นนิรันดร์ มิเคยแปรเปลี่ยน จากใจเราสอง 4 ครั้ง ทีนี้ปฏิบัติตามเพลง โอ้ดอกไม้แย้มกลีบ แย้มกลีบบ้านอยู่ในใจฉัน ชุ่มหอมชื่นนิรันดร์ไม่เคยแปรเปลี่ยนใจเราสอง1 2 3 4ครับโอ้ดอกไม้ แย้มกลีบบ้านอยู่ในใจฉัน ชุ่มหอมชื่นนิรันดร์ไม่เคยแปรเปลี่ยนจากใจเราสอง1 2 3 4ทีนี้เพลง